แน่นอนน้ำสำหรับบริโภคต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพ ความนำแล้วก็มีในตัวเนื้อของมันตัวเนื้อเรื่องมัน นะเรื่องของการควบคุมคุณภาพน้ำประกอบด้วยหนึ่งสองสามสี่อะไรยังไง แล้วพอจบแล้วก็นะ ทุกวันนี้ฮะ เด็กที่โรงเรียนพัดตงก็ยังมองสายน้ำ อันนี้แล้วก็หวังว่าชาวหาดใหญ่จะมีน้ำที่สะอาดให้ได้ดื่ม ไม่ใช่ตุ้มไปถึงเลย เเข้าไปถึงก็เข้าเลย เเรา ได้พิทักษ์แหล่งน้ำทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำนักเรียนของพัดตงออกไปใช่ไหม มีความนำดึงเข้าสู่เนื้อเรื่องมีตัวโครงเรื่องตัว body ข้างในหนึ่งสองสามจบ พอจบเสร็จแล้ว ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเรื่องเล่าเล่าเลยนะ ก็จะถามว่า แล้วไงอ่ะ เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กูฟังทำไม ตอนนี้ ใช่ไหม คือในเรื่องที่เราเล่าข่าวสารที่เราส่งไปทั้งหมดเนี่ย เราจะมี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยู่เสมอ อย่าไปพูดสั่งสอนนะนะเราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม อย่าไปอย่าไปให้เชิงสั่งสอนอย่าไปให้เชิงเหมือนครูสอนเหมือนกับพระเทศไม่เอาน่าเบื่อ ให้คำสอนแล้วไงใช่ไหมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแทรกอยู่ข้างใน แทรกอยู่ข้างในแทรกอยู่ข้างในตลอดจบไม่บอกเขาตรงๆใช่ไหม เราบอกว่า ถ้าเบื่อถ้าเบื่อสายถ้าเบื่อสายน้ำที่ไหลจากอันนี้ยังใสสะอาดอยู่ นะถ้าเผื่อโรงงาน ยังไม่ปล่อยควันถ้าเผื่อโรงงานไม่ลงใช่ไหมพวกเราทุกคนก็คงจะร้องเพลงกันได้อย่างสนุกสนานเวลาที่ น้ำมันนี้ไหลลงไปสู่ทะเลสาบที่แหลมโพ ไม่ต้องบอกว่าสอนให้รู้ว่าทุกคนต้องมาช่วยต้องดูแลอะไรยังไง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องอยู่ต้องอยู่ในความคิดของเราว่าเราจะเราจะแทรกเข้าไปยังไงไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เขารู้สึกตัว ไม่เป็นเชิงสั่งสอนมากนะ วันนี้เราได้ออกไปเที่ยวที่ชนบทชนบทสวยงามมากมีทุ่งหญ้าสีเขียวขจีทอดยาวไปไกลแล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหลังสวยงามมาก เสียงอย่างนี้เป็นเสียงเราเรียกว่าเป็นเสียงซึ่งไม่ให้ความหมายอะไรเลยเพราะใช้ตัวโน้ตตัวเดียว ก็คือใช่ไหมนี่เป็นเวลาที่สวยงามมากจังหวะจังหวะเดียว ซึ่งในธรรมชาติของคนเราเวลาเราพูดเนี่ยใช่ไหมพูดเราจะเน้นใช่ไหมเน้นคำนี้ หรือว่าพูดแล้วเราระวังนะถ้าเผื่อจะทำต้อง พิจารณาให้ดีคำว่าพิจารณาให้ดีถูกเน้นโดยโดยการเว้นวรรคข้างหน้ากระจกหกด้านจะพูดเมื่อวานนี้เราออกไปเที่ยวชนบท นะแต่ของเราต้อง นี่นี่นี่เมื่อวานนี้เราออกไปเที่ยวชนบท ทุ่งหญ้าเขียวขจี มันเขียวต้องเขียว ไม่ใช่ทุ่งหญ้าเขียวขจีทอดตัวยาวออกไปไกลแสนไกล มันไม่ไกลเลยทอดตัวยาวออกไปไกลแสนไกล คุณลักษณะของของของเสียงต้องมีอยู่ แล้วก็มีการเปลี่ยนจังหวะนะเปลี่ยนจังหวะ มีการเร่งตรงไหนที่เราจะต้องจำนะจำเนี่ยเน้นเลย เน้นคือการเปลี่ยนเสียงสูงเสียงต่ำเราจะต้องพยายามจดจำไว้ให้แม่น พวกเราจะติดนิสัยอีกอันหนึ่งนะฮะพวกเราติดนิสัยอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาอ่านไปจบประโยคแล้ว เราไม่ใส่ full stop นะเราจะคล้ายๆกับ เมื่อวานนี้เราออกไปเที่ยวไกลแสนไกล เงี้ยไปมา หางเสียงยกขึ้นสูงตลอดเวลานะพอจบหางเสียงต้องต่ำแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องรักษาความดีไว้ ไม่ใช่ แล้วเราจะรู้ว่าเราจำเป็นจำเป็นที่จะต้องรักษาความดีไว้นะแบบว่าไว้แล้วเราไปไหนอ่ะมันมันมันไม่ใช่คำถามนะจบประโยคต้อง
เปิดหน้าจอขึ้นมา ตอนนี้เราจะพยายามจัดระเบียบข้อมูลเข้าไปที่ MyCom ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกออกมา หาดูว่า list อันไหนที่เราจะใช้เก็บงานของเรานะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นใหม่ สอง โฟลเดอร์นะครับทำ new folder อันนึงใช้คำว่า data เป็น พี พี data หรือจะเป็นชื่อโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เป็น data อีกอันหนึ่งใช้คำว่า footage F O O T A G E อันนี้ก็เป็นการที่เราจัดระเบียบข้อมูลเตรียมพร้อมไว้ว่าเวลาทำงาน เวลาที่เราจับภาพจากกล้องมาแล้วเราจะเอาไว้ที่ตรงไหน โดยมากเราจะไว้ที่ footage นะครับหลังจากนั้นเข้าไป ดับเบิลคลิก เปิดโปรแกรมออกมาเลยครับ ไปที่ New Project นะฮะ เห็นไหมฮะ คลิกเข้าไปที่ New Project ครับ คืออันนี้เป็นโครงงานใหม่ของเรา ซึ่งเราจะตั้งชื่อว่าชื่ออะไร ใน New Project นี้เราก็ดูนะครับ ทางซ้ายมือเราจะเห็นว่ามีเยอะแยะเต็มไปหมดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พี เป็น เอ็น ที เอส ซี ซึ่งเป็นระบบของของอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับ แต่เรามาเลือกใช้ที่ ดี วี พี เอ แอล ลงมาเลือกเสียงที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราคลิกเข้าไปเราจะเห็นว่าทางขวามือนี้ขึ้นมามีตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แต่ที่ที่ต้องสนใจก็คือว่านะเราจะเราจะเอาโปรเจกต์เราไปเก็บไว้ที่ไหนนะฮะ แล้วก็คือไปที่ พี พี Data แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อ นะตั้งชื่อโครงงานของเราว่าชื่ออะไร นะครับเสร็จแล้วโอเคเลยครับ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตาที่พร้อมที่จะทำงานนะครับ เราจะเห็นทางทางทางซ้ายมือตรงนั้นก็คือเป็นที่ที่เราจะเอาคลิปมาเก็บไว้ จอที่จะเป็นจอที่เรารับแล้วก็จอที่เราจะตัดต่อออกข้างล่างเราเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์เป็นที่เราจะเอาของมาวางเรียงกันในการตัดต่อ หลังจากนั้นก่อนอื่นเราไปที่ตรงนี้ก่อนนะฮะที่ edit ลงมาที่ preference แล้วไปที่ scratch disk เพื่อเราจะเช็คอีกทีว่าเราจะสั่งงานของเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนบ้างอันแรกขึ้นมา capture video จับภาพวิดีโอมาแล้วเราจะไปไว้ที่ไหน ไปที่ browse ดูนะครับเข้ามา ดูที่ disk ตัวที่เราใช้ไปหา โฟลเดอร์ พี พี footage นะครับ ข้างล่าง browse ตามมาอีกนะครับเสียงก็จะมาอยู่ที่ footage เหมือนกัน นะครับ หลังจากนั้น อีกสี่อันข้างล่างนั้นจะไปอยู่ที่ data หมด จากนั้นก็มาที่ capture นะครับ capture แล้วก็กด capture ขึ้นมาหรือเรากด เอฟ ห้า ก็ได้ครับ จะเห็นจอต่างๆขึ้นมาอันนี้นะครับเตรียมพร้อมที่จะ จับภาพจากกล้องอย่าลืมนะครับใส่ชื่อว่าชื่อเทปเราชื่ออะไรนะครับเทปเป็นม้วนหนึ่งม้วนสองม้วนสามชื่อโปรเจกต์ของเราชื่องานของเรา นะข้างล่างก็คือเขาถามว่าคลิปแต่ละอันเนี่ยจะให้ชื่อยังไงเราก็เอาชื่อเทปข้างบนมาแล้วก็ตามด้วย underscore หลังจากนั้นลงมากดที่ scene detect นะครับ เมื่อพร้อมแล้ว ก็ไปกดที่ record เลย เราจะเห็นว่าคลิปก็จะเข้ามาทางซ้ายมือตลอดเวลานะครับเข้ามาทีละอันทีละอัน ถ้าเกิดเรามองดูทางขวามือข้างบนเราจะเห็นว่าตัวเลขกำลังวิ่งอยู่ก็แสดงว่ากำลังทำงานคลิปก็จะเข้ามาทั้งหมดเรียงทางซ้ายมือ เมื่อเราเข้ามาหมดทุกอันแล้วก็ปิดอันนี้นะเราจะเห็นเลยทางซ้ายมือนี้ที่จะเรียงเป็นตัวคลิปไว้คลิกที่หัว เราก็จะเห็นภาพที่มา เราสามารถลองเล่นดูโดยจับที่ตรงจุดนั้นดู ถ้าเกิดจะเลือกเข้าเลือกออกก็ใช้ปีกกาปีกกาเข้า ปีกกาปิดออกหลังจากนั้นก็ดึง เมาส์คลิกแล้วก็ลากลงมาข้างล่าง เราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้คลิปตัวนี้ได้เข้ามาอยู่บนแผงตัดต่อของเราแล้วถ้าเผื่อคลิปมันสั้นไปก็กด ตรงเท่ากับนะขยายคลิปออกมาให้ยาว หลังจากนั้นก็เข้าไปเอาอีกอันหนึ่งครับ คลิกเข้าไปเราจะเห็นนะฮะเราลากดูว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีจะเอาเริ่มต้นตรงไหนเอาเริ่มต้นตรงนี้นะอ้าวเสร็จแล้วกดที่ปีกกาหรือกด คีย์บอร์ดตัว I ก็ได้ จากนั้นก็เลือกดูว่าเราจะออกตรงไหน นะครับเสร็จแล้วก็ลากลงมานะคลิปก็ต่อกันแล้วนะครับตอนนี้ สองคลิป ต่อไปเอาอันที่สามขึ้นอีก ขึ้นไปปั๊บดูนะเราจะเอาเข้าตรงไหนดีนะ สมมุติว่า เราลากมาตรงนี้แหละจะเอาเข้าแล้วเราเลือกเอาออกแล้ว ปีกกาเข้าปีกกาออกแล้วก็ไปเลยนะครับคลิปก็มาต่อกัน สามอันได้แล้วนะครับ หลังจากนั้น บนไทม์ไลน์นี้เราก็สามารถจะเลื่อนสลับกันได้ กด Control ก่อนคราวนี้ถ้าเกิดเราเลื่อนสลับไปแล้วเนี่ย นะช่องโหว่ก็จะเกิดขึ้น วิธีแก้ไขก็คือว่านะครับแล้วก็เมาส์คลิกที่คลิปเลื่อนไปไปชนแล้วก็ปล่อย มันก็จะมาปิดช่องโหว่โดยอัตโนมัติ นะครับตอนนี้เราก็เห็นแล้วคลิปสามารถที่จะเลื่อนได้สามารถที่จะยืดหดได้สามารถที่จะขยับได้ก็คือเราสามารถที่จะทำการตัดต่ออย่างหยาบๆได้แล้ว
เอาละครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องของเสียงนะครับในเรื่องของเสียงนี่เราลงมาดูที่ตรง Audio นะครับ คลิกเข้าไปที่คลิปของเสียงเราจะเห็นเส้นสีเหลืองเกิดขึ้นเส้นนี้คือเส้นที่วางของระดับของเสียงซึ่งเราสามารถเลื่อนขึ้นลงได้เวลาเราเลื่อนขึ้นเสียงก็จะดังขึ้นเวลาเราเลื่อนลงเสียงก็จะลดลงมาแต่สังเกตนะครับว่ามันจะดังทั้งคลิปตลอดคลิปของเสียง คราวนี้ถ้าเผื่อเราต้องการภายในคลิปของเสียงนี้ต้องการให้มันสามารถขึ้นลงเวลาเสียงจะเข้ามาค่อยๆแผ่วเข้ามาแล้วก็ตอนจะจบเริ่มแผ่วลงไป ตอนนี้เราจะต้องมาสร้างปุ่มให้เกิดขึ้นวิธีการที่จะสร้างก็คือการเลื่อนเส้นแดงมา เส้นแดงจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนคลิกที่ปุ่มคลิกอีกปุ่มหนึ่งมีสองปุ่มเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับตอนนี้เราจะดึงปุ่มแรกลงเมื่อเราดึงปุ่มแรกลงนั่นหมายความว่าเสียงเริ่มเข้ามาจะเบาแล้วค่อยๆขึ้นมาจนถึงระดับเสียงปกติ เช่นเดียวกัน ตอนจบเหมือนกันถ้าเผื่อเราจะสามารถที่จะทำเราก็เลื่อนเส้นแดงไป สร้างปุ่มให้เกิดขึ้น หนึ่งปุ่ม เลื่อนไปอีก จนสุด แล้วก็สร้างอีกปุ่มหนึ่ง เราก็สามารถที่จะเลื่อนปุ่มนี้ลงมาเพื่อให้เวลาที่เสียงจะจบนั้นเสียงจะค่อยๆเฟดเอาหรือค่อยๆเบาลง นี่คือเทคนิคการปรับให้เสียงเบาลงเริ่มต้นได้ทุกจุด ตามที่เราต้องการ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะวางเสียงบรรยาย วางเสียงดนตรี วางเสียงบรรยากาศรวมกัน แล้วเราก็จะเลือกว่าตรงไหนจะให้เสียงอันไหนดังขึ้นมา โดยการปรับที่ปุ่มอันนี้เอง เราเรียกว่าการใช้ keyframe ในการปรับเส้นเสียง
ดูนะ SoundForge เปิด ดับเบิลคลิกขึ้นมา เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมาลองดูถึงเรื่องการลงเสียงบรรยายนะครับ เราใช้โปรแกรม SoundForge สีแดงๆตรงนี้เห็นไหมครับ โอเค เข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกมาเลย เปิดนะ SoundForge จะใช้บันทึกเสียงได้ ตกแต่งเสียงได้นะแก้ไขเสียงทำให้เสียงเราน่าฟังได้นะครับ เปิดขึ้นมาเราจะเห็นนี่นะครับ ปุ่มแดงๆอันนี้ลองกดเข้าไปนะฮะ สังเกตลอง test ไมโครโฟน ลองทดลองไมโครโฟนดูนะฮะ เสียงจะเข้า จะเห็นเส้นเขียวๆนี่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แสดงว่าใช้ได้ เราลองอัดดูเลยนะครับ กดขึ้น recording เห็นไหมครับ ตอนนี้ recording คือกำลังอัดอยู่ ขณะนี้กำลังทดสอบการอัดเสียงลงในโปรแกรม SoundForge เสร็จแล้วปิดนะครับ ปิดปั๊บ ปิดตัวนี้ลง นี่เราจะเห็นเลยว่าเสียงเราขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วนะครับ ลองฟังดูนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าเสียงวิ่งไปแล้วก็จะจะมีจะมีอันนี้มาจนกระทั่งจบนะครับ โอเค คราวนี้ในในโปรแกรมเสียงนี่นะครับ เราจะเห็นว่าเรายังสามารถที่จะตกแต่งได้อีก ลองไปดูที่ process นะครับ ใน process นี่คลิกเข้าไป แล้วค่อยๆลงมา มันจะมีอันหนึ่งที่เขียนว่า normalize อันนี้เราจะปรับให้เสียงทุกอันขึ้นมาอยู่ในระดับเสมอกันนะครับ เอาไปสักสัก เก้าสิบแปด นี่ก็ได้ แล้วก็คลิกโอเคเลยครับ สังเกตดูนะฮะ เสียงนี่จะเริ่มขึ้นมาแน่นเข้า แล้วเดี๋ยวเราสามารถฟังเสียงได้ จากนั้นก็ใน process เองเหมือนกันนะครับ เข้าไปลงมาข้างล่าง ตรงนี้คือ smooth and enhance นะฮะ คือจะทำให้เสียงนุ่มลงหรือจะทำให้เสียงเบาขึ้น ให้ลอยออกมา เราจะใช้ตกแต่งเพื่อให้เสียงอันนี้สามารถที่จะเวลาที่ไปผสมเสียงกับดนตรีกับเสียงบรรยากาศอะไรแล้ว เสียงของเราจะไม่จมหายไปจะลอยขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มาดูที่ enhance ทางนี้นะครับ ที่จุดนี้เราค่อยๆลากเข้ามาประมาณสักสองก็ได้แล้วครับ แล้วก็ลองกดโอเคเลยนะครับ เสียงจะเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสองอันที่ทำให้เราได้ แล้วเราลองเปิดดูฟังนะฮะ เสียงจะเข้ามาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเราไปที่ไฟล์ แล้วเราไปที่ Save หรือ Save As ก็ได้ เราจะเอาอันนี้ไว้ที่ไหน เพราะต่อไปเราจะต้องไปเอาไฟล์อันนี้ปะลงไปในในโปรแกรม ไฟล์นี้ชื่อว่า sound หนึ่ง wave โอเคนะครับ เราก็กดบอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่ใน my document ใช่ไหม ไม่ใช่เราเอาไปลองเอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปนี้หน้าจอเลยนะครับมี ต่างๆ โอเคนะครับเซฟไปไว้ เท่านี้แหละครับไฟล์ก็ออกไปแล้ว พร้อมนำไปใช้ในโปรแกรมตัดต่อ Premiere ได้